วันนี้คือวันที่ประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศไทย ถูกจารึกไว้อีกครั้งเมื่อประเทศไทยได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการของเครื่องบินขับไล่ F-16 จากนอร์เวย์และ saab-39 Gripen จากสวีเดนการเสริมเขี้ยวเล็บในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบินรบธรรมดาแต่คือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์และพัฒนาไปสู่ยุคใหม่ของการป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดในอาเซียน F-16 จากนอร์เวย์ เครื่องบินขับไล่ F-16 ที่ส่งมอบโดยราชอาณาจักรนอร์เวย์คือรุ่นที่ถูกอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีล่าสุดทั้งในระบบเรดาร์การรบและการสื่อสารแม้ว่าต้นแบบของ F-16 จะมีมานานหลายทศวรรษแต่รุ่นที่ไทยได้รับในครั้งนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ทันสมัยที่สุดเท่าที่เคยมีมาพร้อมสำหรับการป้องกันภัยคุกคามในทุกรูปแบบ F-16 จากนอร์เวย์เหล่านี้ได้รับการปรับปรุงระบบเรดาร์ AESA แบบ Active Electronically Scanned Array ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้เร็วขึ้นแม่นยำขึ้นและสามารถติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกันได้อีกทั้งยังรองรับการยิงขีปนาวุธอัมรอมซึ่งเป็นอาวุธยุทธศาสตร์หลักในการรบทางอากาศระยะกลางและไกล saab-39 Gripen จากสวีเดน ในอีกด้านหนึ่งการมาถึงของ saab-39 Gripen ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันเพราะนี่คือเครื่องบินรบที่มีความอัจฉริยะสูงด้วยขนาดที่เล็กแต่ความสามารถไม่แพ้ใคร gripen ได้รับการออกแบบมาให้สามารถต่อสู้ในทุกสภาพแวดล้อมมีระบบ Data Link รุ่นใหม่ที่สามารถแชร์ข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินลำอื่นและฐานบัญชาการได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ gripen ยังติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare ขั้นสูงที่สามารถตัดสัญญาณศัตรูป้องกันการถูกล็อกเป้าด้วยเรดาร์และตอบโต้ทางอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างแม่นยำซึ่งคุณสมบัตินี้คือสิ่งที่ทำให้ gripen เป็นที่ยอมรับในระดับโลก เทคโนโลยีผสานยุทธศาสตร์ การได้ครอบครอง F-16 และ saab-39 Gripen ไม่ใช่เพียงการเติมเต็มฝูงบินให้ครบแต่คือการผสานเทคโนโลยีจากทั้งสองชาติเข้ากับยุทธศาสตร์ของไทยเพื่อยกระดับความสามารถในการป้องกันน่านฟ้า เรดาร์ AESA ที่ติดตั้งทั้งใน F-16 และ gripen ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถตรวจจับภัยคุกคามจากระยะไกลได้ก่อนใครขีปนาวุธนำรองสามารถตอบโต้เป้าหมายได้อย่างแม่นยำและระบบ Data Link ทำให้เกิดเครือข่ายการรบที่เชื่อมต่อกันตลอดเวลาถือเป็นโครงสร้างเครือข่ายที่ชาญฉลาดที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความร่วมมือระดับลึก จุดที่น่าสนใจคือการส่งมอบในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การซื้อขายตามปกติแต่คือการสร้างความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งระหว่างประเทศไทย นอร์เวย์และสวีเดนทั้ง3ประเทศได้ร่วมมือกันในด้านการฝึกอบรมการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการซ่อมบำรุงซึ่งจะสร้างบุคลากรในประเทศให้มีความรู้ด้านเทคนิคระดับสูง การฝึกนักบินและเจ้าหน้าที่เทคนิคจากผู้เชี่ยวชาญในยุโรปจะช่วยให้ไทยสามารถดูแลและพัฒนาเครื่องบินเหล่านี้ได้ด้วยตนเองในระยะยาวซึ่งถือเป็นการวางรากฐานที่แข็งแรงสำหรับอนาคตของอากาศยานไทย จุดเปลี่ยนแห่งยุค การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นมากกว่าการปรับปรุงยุทโธปกรณ์แต่คือการเริ่มต้นของระบบป้องกันภัยอัจฉริยะที่เชื่อมต่อกันทั้งบนฟ้าและภาคพื้นดิน F-16 และ Gripen จะกลายเป็นศูนย์กลางของระบบการรบที่สามารถวิเคราะห์สื่อสารและตอบโต้ภัยคุกคามได้ในเวลาไม่ถึงเสี้ยววินาที แนวคิด Network Centric Warfare หรือการรบแบบเครือข่ายกำลังเกิดขึ้นในกองทัพไทยอย่างแท้จริงนี่คือยุคที่การตัดสินใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็วของเครื่องบินเท่านั้นแต่คือความเร็วของข้อมูลและความแม่นยำของการสั่งการ อาวุธแห่งอนาคตความมั่นคงที่แท้จริง นอกเหนือจากขีปนาวุธน้ำรอมและระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วเครื่องบินทั้งสองรุ่นยังสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีแบบอัจฉริยะ ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และระบบจู่โจมแบบแม่นยำสูงที่สามารถโจมตีเป้าหมายทั้งบนพื้นและในอากาศได้อย่างชาญฉลาดไทยจะเป็นศูนย์กลางฝึกอบรมนักบิน F-16 ในอาเซียนในการรักษาอธิปไตยและป้องกันประเทศคือการเปลี่ยนไทย
ทั้งหมดนี้จะเป็นเสาหลักของกองทัพอากาศไทย หนึ่งในแผนระยะยาวที่กำลังถูกหารือยังมีประสิทธิภาพ
พร้อมรับมือภัยคุกคามในทุกสถานการณ์ทั้งการรุกรานจากภายนอก
ให้เป็นศูนย์กลางฝึกอบรมนักบิน F-16 สำหรับประเทศพันธมิตร
หรือการรบเชิงไฮบริดที่ผสมผสานเทคโนโลยีขั้นสูงเข้ากับรูปแบบใหม่ของสงคราม
ในอาเซียนไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวเวียดนามหรือแม้แต่ฟิลิปปินส์เพื่อสร้างเครือข่ายความมั่นคงร่วมกันในภูมิภาค
ยุทธศาสตร์ใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
การมี F-16
ผลกระทบจากการเสริมศักยภาพของกองทัพอากาศไทยในครั้งนี้
AM ที่ใช้งานจริง พร้อมบุคลากรที่มีประสบการณ์ถือเป็นจุดแข็งที่ทำให้ไทย
ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในประเทศแต่ยังส่งผลต่อสมดุลทางยุทธศาสตร์ทางอากาศแห่งใหม่
อาจกลายเป็นฮับทางยุทธศาสตร์ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การมี F-16 และ
ในอาเซียน เสียงสะท้อนจากนานาชาติ gripen ที่เชื่อมโยงผ่านเครือข่ายข้อมูลและพร้อมรบตลอดเวลาทำให้ไทย
สื่อระดับโลกหลายสำนักไม่พลาดที่จะรายงานข่าวการส่งมอบ F-16 AM ครั้งนี้ CNN
กลายเป็นศูนย์กลางด้านความมั่นคงที่ประเทศเพื่อนบ้านต้องจับตา
รอยเตอร์และมอง
The Diplomat ต่างชี้ว่า
กองทัพไทยกำลังก้าวเข้าสู่ระดับที่สามารถป้องความมั่นคงทางอากาศของภูมิภาค
ไทยกำลังก้าวขึ้นสู่เวทีสามารถป้องกันภัยคุกคาม ได้อย่างทันท่วงที
ขณะเดียวกันกองทัพจากหลายประเทศในเอเชียแปซิฟิกก็เริ่มให้ความสนใจในการร่วมฝึกและภูมิภาค
และยังสามารถร่วมมือกับพันธมิตร ในภูมิภาคเพื่อรักษาเสถียรภาพในระดับสร้างความร่วมมือกับไทยมากขึ้น
จุดเริ่มต้นของอนาคตที่ยิ่งใหญ่
การได้รับ F-16 AM จึงไม่ใช่แค่การเพิ่มขุมกำลังแต่คือการได้รับความเชื่อมั่นและชาญฉลาดการได้ครอบครอง F-16 จากนอร์เวย์และ
ทั้งหมดนี้คือการเดินหน้าของกองทัพไทยยังมีกลยุทธ์ และสถานะใหม่ ในเวทีความมั่นคงระดับนานาชาติ
saab
การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่คุณไม่ควรมองข้าม
39 gripen จากสวีเดนไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จทางยุทโธปกรณ์แต่คือการลงทุน
การส่งมอบ F-16 AM ให้แก่ไทยครั้งนี้
เพื่ออนาคตของชาติคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์
นี่คือก้าวแรกของการเข้าสู่ยุคของระบบป้องกันภัยทางอากาศอัจฉริยะที่ทันสมัยที่สุด
ด้านการป้องกันประเทศที่มีผลกระทบต่อทั้งภูมิภาคมันคือการแสดงออกถึงความเชื่อมั่นที่สหรัฐมีต่อไทย
ในอาเซียน และประเทศไทย พร้อมแล้วที่จะก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านความมั่นคงในภูมิภาคอย่างแท้จริง
และคือสัญญาณของบทบาทที่ไทย จะมีในอนาคต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BattleZone เพื่อไม่พลาดด้านยุทธศาสตร์อาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่
อย่าลืมกดติดตาม BattleZone เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารข่าวสารการป้องกันประเทศจากทั่วโลก
และอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่
จากทั่วโลก
ยุทธศาสตร์ใหม่นี้เพิ่งเริ่มต้นและโลกกำลังจับตามองเรา